ยิงเลยยิงเลยตรงลานสโนพี่ตรงลานเจ็ตลานเจ็ต
ล่วงหนึ่ง
ล่วงสอง
ล่วงสองล่วงสามแล้ว นี่พี่ก๊อฟพี่ร้านเจ็ต
Watch out. K9 unit incoming. Only two
หมด
สวย
ขับมาแล้วนะ
รถเขาขับไปไหน
กำลังขับมากำลังขับมารับเลยรับเลย เอาเลยเอาเลยเลยนั่นน่ะนั่นแหละ
น็อกน็อกน็อกได้
เฮ้ยสร้างสไนอยู่ขวามือตัวนึงซ้ายมือตัวนึงพี่
ใช่ใช่ใช่สไนเห็นปะสไนอยู่ตรงเขาไฮ
ตรงนี้ตรงนึงพี่ตรงนี้ตรงนึง มีใครยัดผม
ใช่เนี่ยนะตัวนั้นน่ะพิกาโลเลย
ตรงนี้
ใช่พิกาโล
พี่พิกาโลแตกแล้วพิกาโลแตกแล้วพิกาโลแตกพิกาโลแตกแล้ว
รออยู่นี่
ตัวหินตัวร้ายตัวหินตัวร้าย ใช่ตัวหินตัวร้ายตัวฟ้าตัวฟ้า ไม่นึง
ใช่ตัวสีฟ้าตัวเมนตาเลีย
โดนอยู่โดนอยู่ โดนไอ้เหี้ยโดนหมาตอนแรก เหี้ยฆ่าหมาไล่กู
โดนไหมโดนไหม
เจ็บแล้วเอาตายเลย
โอเค
เรียบร้อย
เห็นขับรถมาไงพี่เลยบอกเอาเลยเอาเลยเพราะว่าพี่จะกดโล่
เขาล่อไง เขามาแค่เมื่อกี้เขามาแค่สองนี่
ใช่ใช่เขามาสองคนไง
เขามาแค่สองแล้ว
แต่คือเขาไล่เราแล้วไง
สองคนพี่สองคน
รอ
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โดด
พี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมาพี่
โดดโดด
โดดมาแล้วโดดมาแล้วอยู่บนตึกนี้อยู่บนตึกนี้อยู่บนตึกนี้ ส่องอยู่ส่องอยู่
หมด
เรียบร้อย โอเคโอเค
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
กระโดดอยู่กระโดดอยู่
ใช่ใช่พี่อยู่ตรงนี้เลย ครับ
ระเบิดใครปาเลยอ่ะ
พี่
สวยพี่
คนหรือเปล่าวะ
มีคนมานั่งซุ่มอยู่ตรงนี้
น็อกดาว
ดาวดาวดาว
Enemy down. Enemy eliminated.
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ยังดาวอยู่ของพี่
มันนั่งซุ่มเลย
เดี๋ยวให้น้องก๊อฟมาโยนหมาเนี่ยโยนเข้ามาในกลางเมืองเลยโยนไปเลยครับนั่น
หมด
Defense.
คน
มี AR ม่วงเก็บไว้ให้ใครจะเอา
Eliminated.
Warning. EMP drone has been deployed.
ชุบเพื่อนก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยมาชุบเพื่อนก่อน
โอ้โห
อ้าวแล้วนั่นโดนอะไรอ่ะ
โดนใจหนูอีกแล้ว
โอ้ยสาหัสแล้วตัวนี้สาหัสแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยสวยสวยหมด
ไอ้เปิดเมื่อกี้
อย่าขึ้น scope ค้างไว้นานเพราะว่าเขาเห็นแสงตามไม่ตายตามไม่ตายพี่ก๊อฟสวยพี่ให้โอ้ใบให้พี่ก๊อฟยิงเก็บ spot ไว้เก็บ spot ไว้เอ้า spot ไว้
มีสโนมามีสโนมา
นั่นแหละ
เจ็บตาย
น่าจะบอทมั้ง
ชื่อเนินหน้าพี่ชื่อเนินหน้า
เดี๋ยวให้น้องรับข้างหลัง ไม่ต้อง mark นะไม่ต้อง mark นะเก็บ mark ไว้
โอเค
เขายังอยู่นี่หว่าใส่ทุบแล้วเกิดใหม่ป่ะเหลือสองเหลือสามตัวระวัง
หอคอยตรง
ปืนโผล่ปืนโผล่อยู่ในนี่หอคอยปืนโผล่แหละมา
Teams left.
โอ้ยใครร้านผมเนี่ยใช่เขาตั้งโลกข้างนอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตายวงเดี๋ยวเขาตายวง ถ้าเขาไม่เข้าเขาก็ตายวงเองอ่ะ
เข้ามาแล้ววิ่งมาแล้ว
อีกตัวหนึ่งน็อกวง
มันปั๊มเลย
เป็นพยาบาลอยู่นอกวง